นายกโพสต์เดินทางประชุม WEF DAVOS มั่นใจนำประโยชน์กลับมาให้ประเทศประชาชนคนไทยได้เต็มที่ นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้โพสต์ข้อความผ่าน X ระบุว่าเดินทางไปประชุม WEF ที่ดาวอสครั้งนี้ ผมเดินทางด้วยเครื่องพาณิชย์ โดยมีผู้ร่วมเดินทางไปเท่าที่จำเป็นตามข้อจำกัดหลายด้าน รู้สึกสะดวกและกระชับดีครับ แต่ผมมั่นใจครับว่าจะสามารถนำประโยชน์กลับมาให้ประเทศและประชาชนคนไทยได้เต็มที่แน่นอน ทั้งนี้ค่ะนายกเศรษฐาพร้อมคณะเดินทางออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ ในเวลาเที่ยงคืน สิบห้า นาที ไปยังนครซูริกสมาพันธ์รัฐสวิสเพื่อเข้าร่วมการประชุม World Economic Forum ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า มกราคม เพื่อเข้าร่วมการประชุมประจำปี World Economic Forum สองพันยี่สิบสี่ โดยมีนายปราณปรีพหิทธานุกร รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเข้าร่วมการประชุมด้วยต่อกันที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ Kick Off มอบโฉนดเพื่อการเกษตรพร้อมกันทั่วประเทศ สองหมื่นห้าพัน ฉบับ นายกปลื้มมอบเป็นของขวัญปีใหม่ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธาน Kick Off พิธีมอบโฉนดเพื่อการเกษตรเป็นของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและผู้ว่าราชการจังหวัด สิบเอ็ด จังหวัดได้แก่ จังหวัดกาญจนบุรี ชัยนาท ชลบุรี ฉะเชิงเทรา ลพบุรี สระบุรี นครนายก สุพรรณบุรี ปราจีนบุรี อุทัยธานี และจังหวัดเพชรบุรีเข้าร่วม ร้อยเอกธรรมนัสได้กล่าวค่ะว่าจากนโยบายรัฐบาลที่แถลงต่อรัฐสภา ต้องการพัฒนาเอกสารสิทธิการใช้ประโยชน์ให้เป็นโฉนด โดยทางสปก.จึงได้ขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าว โดยมีคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรม ได้อาศัยอำนาจตามมาตรา สามสิบ เห็นชอบในการพิจารณาปรับปรุงเอกสารสิทธิการใช้ประโยชน์สปก.สี่ถึงศูนย์หนึ่ง ให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรตามนโยบายของรัฐบาล ซึ่งมีเกษตรกรที่เข้าคุณสมบัติการเปลี่ยนเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรจำนวน สองจุดยี่เจ็ด ล้านแปลง เนื้อที่ประมาณ ยี่สิบสอง ล้านไร่ เกษตรกรจำนวน หนึ่งจุดหก ล้านคน สำหรับการยื่นความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อการเกษตรตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดรับแจ้งความประสงค์พร้อมกันทั่วประเทศค่ะ สาม ช่องทางได้แก่ สปก.ทุกจังหวัด ศูนย์บริการประชาชน และระบบออนไลน์ทางเว็บไซต์สปก.มีผู้ยื่นความประสงค์จำนวน สองแสนสองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง แปลง ออกโฉนดไปแล้ว สามหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบสาม แปลง คิดเป็น สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย ไร่ เกษตรกร สองหมื่นเก้าพันหก รายอาจารย์แมนเข้าทราบข้อกล่าวหาพรบคอมพิวเตอร์ ยอมรับโพสต์บางภาพจริง ด้านตำรวจไซเบอร์เตรียมขยายผลพันตำรวจเอกรัชตะโชค ลีวานิชกุล ผู้กำกับกลุ่มงานสอบสวนค่ะ เปิดเผยภายหลังการสอบสวนปากคำนายอภิวรสิทธิ์หรืออาจารย์แมน ว่าวันนี้อาจารย์แมนได้เดินทางมาพบพนักงานสอบสวนสอทหนึ่งด้วยตัวเองเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา โดยเบื้องต้นค่ะอาจารย์แมนยอมรับว่ามีการถ่ายภาพจริงโดยทีมงานเพื่อนๆและลูกค้า เพื่อส่งต่อให้ลูกค้า สำหรับเป็นตัวอย่างในการทำพิธี และบางภาพค่ะอาจารย์แมนเป็นผู้โพสต์ด้วยตนเอง แต่ยังไม่ยอมรับค่ะว่าเป็นผู้โพสต์ภาพบางภาพ โดยขณะที่เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม รวมไปถึงคลิปและภาพเก่าๆที่ไม่เหมาะสมตั้งแต่ สองพันห้าร้อยหกสิบ เบื้องต้นค่ะการกระทำของอาจารย์แมนเข้าข่ายความผิดตามพรบพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ ทั้งนี้ค่ะขอเตือนไปยังผู้โพสต์และผู้แชร์คลิปที่ไม่เหมาะสม ไปยังกลุ่มสาธารณะสามารถเข้าถึงได้ว่ามีความผิดด้วยเช่นกัน และมีโทษสูงสุดคือจำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ค่ะได้ดำเนินการตรวจสอบแล้ว หากพบจะเห็นดำเนินการทั้งหมด ขณะที่อาจารย์แมนค่ะก็ได้ยอมรับผิดและไม่อยากให้มีการเผยแพร่คลิปที่ไม่เหมาะสมดังกล่าวออกไปอีก ด้านอาจารย์แมนค่ะได้กล่าวอีกว่าวันนี้ตนมารับทราบข้อกล่าวหาและชี้แจงรายละเอียดสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งตนเองยอมรับทุกข้อกล่าวหาไม่ว่าจะเป็นโทษหนักหรือโทษเบา นอกจากนี้ค่ะตนเองขอขอบคุณสื่อทุกท่านที่ให้ความสนใจและอยากจะฝากเตือนสังคมว่าทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมและไม่ควร ในเมื่อตนเองได้กระทำลงไปแล้วก็ต้องกราบขออภัยสื่อและสังคม พร้อมย้ำค่ะว่าต่อไปตนเองจะไม่พฤติกรรมแบบนี้อีก และยอมรับค่ะว่าคลิปประกอบพิธีกรรมลงหน้าที่ก้นหรืออวัยวะเพศนั้น ตนเองไม่ได้เผยแพร่ แต่เป็นคนอื่นที่ส่งคลิปต่อในกลุ่มหรือนำไปเผยแพร่ในโซเชียลปิดท้ายกันที่ศาลนัดฟังคำวินิจฉัยคดีเอมมี่เดอะบอสทอมบูกับพวกวางเพลิงดูหมิ่นสถาบัน วันนี้ค่ะศาลนัดพร้อมฟังคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญคดีพิเศษฝ่ายคดีอาญา ห้า ฟ้องคดีของนายชัยอมรหรือเอมมี่นักร้องวงเดอะบอสทอมบูและนายธนภัทรเป็นจำเลยที่หนึ่งและสองตามลำดับในข้อหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หมิ่นประมาทสถาบันมาตรา สองหนึ่งเจ็ด วางเพลิงเผาทรัพย์สินและพรบคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ จากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะจำเลยกับพวกได้บังอาจร่วมกันวางเพลิงโดยใช้น้ำมันก๊าซราดใส่และจุดไฟเผาพระบรมฉายาลักษณ์บริเวณหน้าเรือนจำกลางคลองเปรมจนได้รับความเสียหายทั้งสิ้นหกรายการและค่าติดตั้งอีกหนึ่งรายการรวมเป็นความเสียหายทั้งสิ้น หกหมื่น บาทถือเป็นการกระทำอันไม่สมควรล่วงละเมิดนับเป็นการแสดงอาฆาตมาตร้ายดูหมิ่นสถาบันโดยเมื่อเวลาประมาณ เก้านาฬิกาค่ะเอมมี่ได้เดินทางมาถึงที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกพร้อมให้สัมภาษณ์ก่อนขึ้นฟังคำวินิจฉัยศาลว่าเป็นคดีที่สุ่มเสี่ยงคาดว่าจะได้รับการประกันตัว หกสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะคือไม่ได้รับการประกันตัวเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่ากังวลหรือไม่หากศาลอ่านคำพิพากษาวันนี้เอมมี่กล่าวทุกการกระทำทุก action จะสำเร็จหรือไม่คงต้องยอมรับค่ะกับสิ่งที่จะตามมาหากต้องพ่ายแพ้ก็ขอให้เป็นความพ่ายแพ้ที่มีเกียรติพร้อมกันนี้ค่ะหลังเข้ารับฟังคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญฝ่ายคดีอาญาห้าฟ้องคดีในข้อหาวางเพลิงและดูหมิ่นสถาบันว่าล่าสุดค่ะศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วการเผาพระบรมฉายาลักษณ์นั้นขัดต่อการใช้สิทธิเสรีภาพหรือเรียกว่าเป็นการใช้สิทธิเกินขอบเขตซึ่งศาลค่ะนัดฟังคำพิพากษาวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้โดยนายธนภัทรค่ะกล่าวว่าสิ่งที่เกิดขึ้นผิดหรือไม่นั้นส่วนตัวรู้ว่าเจตนารมณ์ที่ทำไปคืออะไรเพราะความยุติธรรมที่ตามหายังไม่ถึงจุดหมายซึ่งตอนนี้ค่ะมีเวลาเตรียมตัวและหวังว่ากระบวนการยุติธรรมจะยุติธรรมจริงๆทั้งตนเองและเพื่อนๆในเรือนจำอย่างไรก็ตามค่ะระหว่างเราฟังคำพิพากษาไม่มีข้อห้ามอะไรทั้งสิ้น
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก ไอ เอ็น เอ็น Breaking News